ฉันมายินดีให้กับรักที่สดใส ยินดีที่เธอได้พบเจอ คนที่ดี คนที่ควรคู่รักของเธอ คนที่เข้ากันมากกว่าฉัน ฉันหวังจะยืนที่ตรงนั้น ข้างๆเธอ ได้เดินร่วมทางกันเหมือนเดิม แต่ก็รู้ มาเสียใจเมื่อมันสายเกิน ไม่มีแล้วที่เคยรักกัน ในวันนี้ มีเพียงถ้อยคำส่งท้ายลาความรักที่เคยงดงาม ไม่โกรธเคืองเธอเลย มีแค่คำยินดี และคำอวยพรจากฉันให้เธอ ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจาง มีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใด ขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝัน ไม่มีเปลี่ยนผันรักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอนั้นได้คู่เคียงกันตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักมีเพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม ซ่อนน้ำตาไว้ใต้รอยยิ้มที่ให้ไป ไม่มีใครรู้ความเป็นจริง ว่าฉันฝืนเก็บเรื่องความรู้สึกทุกสิ่ง กดมันไว้จนใจปวดร้าว
เอายัง แล้วไข่ดาวมานี่ แกคิดว่าใครหล่อที่สุดในค่าย
มันจริงๆแม่งลำบากใจตอนมาสอบเลยแต่จริงๆอืมปอ
เอาเอาสักคนหนึ่ง เออไปเราไปถามใครหล่อที่สุดในค่าย
ไม่รู้
ตอบตอบต้องตอบ
ต้องตอบต้องตอบ
ใครอะ
ต้องตอบเร็วเมื่อเมื่อคืนเขาถามผู้ชายหมดแล้วว่าใครน่ารักที่สุดในค่าย
เออ
ใครอ่ะ
ใครอะ
ไม่บอก
ปอนแหละมั้ง
เออใครใคร
อีบอลแล้วคิว
ใครใครหล่อที่สุดในค่าย อ๋อ
ไม่เอาใหม่ได้ไหม
ไม่รู้
ถุย
เออโอ้ยจริง
อ่ารอ
เออตอนแรกก็บอกว่าเน็ตแล้วนะ
เปล่า อ่ะเอามาตามมา
มา
พีท มีเวลาว่างสักสองสามนาทีไหมยืนยืนยืน
ไม่ไม่ต้องสองสามนาที
อะไร
ใครรอที่สุดในค่าย
ไม่ใช่สิ
เออรู้แล้วไม่ให้เขาใครเอาใครก็ได้ในในเนี้ย
ยืนอยู่แถวๆนั้นเนี่ย
ปากห้องเปล่า
ข้างๆเนี่ย
ก็ดี
เออ
ป่ะ
นี่นะ
<laughs>
ใครหล่อที่สุดในค่ายครับ คนอื่นเขาตอบกันหมดแล้ว
ตอบกันหมดแล้วตอบหมดแล้ว
เบคแฮม
แล้ว
เบคแฮม
แฮมใครหล่อที่สุดเอ้ยถามทุกคนใครหล่อที่สุดในค่าย
เอ้ย
โอ้ ไม่เข้ม
เออเฮ้ยเอาผู้ชายดิ ไม่เอาตุ๊ด
ของของ
อ๋อ เออ อายุยุ
เยอะต้องตอบ
ใครหล่อที่สุดในค่าย เฮ้ยห้ามตอบตุ๊ด
กูตอบกูตอบ
เอาต่อต่อใหม่ต่อใหม่
กูว่าโหชิบหายลำบากใจ
หาไม่เจอ
ต่อเลย
สองสอง
สองสอง
สอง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 
ไอ้ปอไอ้สองไอ้เน็ตมีสามคนเองตอนเนี้ยใครหล่อที่สุดในค่ายไอ้เน็ตป่ะ
นั่นแหละ
เออนี่ก็ได้นี่ก็ได้
เออ
เฮ้ยเปลี่ยนได้ไหมเอาเน็ต
เห็นไหมเยอะเยอะเยอะ
เอ้ยไอ้เน็ตกี่คนแล้ววะ
เห็นไหม สี่คน
เน็ตสี่คนแล้วใช่ไหม
จำจำได้จำได้แม่เงียบๆจำได้
ปะ
ไอ้ปอสองคน ไอ้สองสองคน
แล้วมีใครเลือกซินปะ
ปะ
ไม่มีเลยอะ
เฮ้ยทุกคนเลือกซินให้หน่อยเว้ยซินลูกสาวสัมภาษณ์ถ้ามึงไม่เป็นคนถามมันจะมีคนเลือก
ใครหล่อที่สุดในค่ายครับ ต้องตอบเว้ย
ต้องตอบเลย
ก็ถามถามคนอื่นหมดแล้ว นี่นี่คือไมค์ ไมค์ ไมค์
บอกกันรู้ดิ
อ่ะ
บอกกันเลย
ก็รู้ไง
น่าต้องรู้ต้องรู้
ต้องรู้ไง ถามทุกคนเมื่อคืนถามผู้ชายไปแล้ว
โห
เฮ้ย
เอ้ยอยากรู้จังเลยว่ะ
แต่ลืมอัดคลิป
ปอนนี่แหละ
อ่า
อื มเป็นอะไรกับปอนมันเนี่ย
เฮ้ยมึงถามบ้างดิ
มึงถามว่า
ได้เลยครับ ใครรอที่สุดในค่ายครับ
มึงไง
โนเขินแป๊บ นี่นี่ถามยังนี่ถามยัง
กี่คนแล้วเนี่ย ถามแล้วถามแล้ว
ถามแล้วเหรอ
ท้ายสามถึงก่อน
ถามแล้วก็
ไอ้เดี๋ยวเมื่อกี้กี่คนแล้ว
แล้ว
สี่คนกูยังสี่อยู่เลย
ใครรอที่สุดในค่ายครับ
ฮะ
มองปุ๊บ
เขาว่า
แค่นั้น
ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่สิ
เราว่าเรายังไม่ได้ถ่าย
ครูต้นครูต้น
อ๋อ
เหลือใครเนี่ย
นี่ฮะถามยัง
ยัง
ใครใครรอที่สุดในค่ายครับ
ปอบอ
พอกี่คนแล้วเนี่ย
ใครรอที่สุดในค่ายครับ ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครรอที่สุดในค่ายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุดท้าย
คนสุดท้าย
ใครรอที่สุดในค่ายครับ
แก
อ่า
ขี่มาขี่มา
ถามหมดแล้วมั้ง
ถามยัง
ไม่รู้ดิ
ใครรอที่สุดในค่ายครับ
พอไง
ใครรอที่สุดในค่าย
ได้คู่เคียงกั ตลอดไปถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจและรักไปเพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม